สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพ Suzuki กับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือว่าเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE Program ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิได้เลยทั่วประเทศ เจ้าหนูอาบาโร เฟรนเดสนะครับ อดีตลูกกรอกขนองจากรั้วแคริงตัน ซึ่งเด็กผีน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ย้ายออกจากแมนยูไปอยู่กับเบนฟิก้า ได้รับโอกาสลงสนามและก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ ซึ่งล่าสุดมีข่าวลือเหมือนกันว่าปีศาจแดง อาจจะพิจารณาเซ็นกลับมาในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมนี้ หรือถ้าเกิดไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวมกราก็เป็นในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนปีหน้า เจ้าตัวก็เปิดอกเปิดใจนะครับ พูดถึงข่าวที่โยงกับแมนยู ผมกำลังโฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำอยู่ตรงหน้า ผมมีแมตช์การแข่งขันให้ลงเล่นทุกๆสามวัน มันย่อมเป็นเรื่องดีที่มีสโมสรต่างๆ สนใจในตัวคุณ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณกำลังทำผลงานได้ดีอยู่ในเวลานี้ แต่ก็นั่นแหละทุกคนน่ะอยากที่จะพัฒนาตัวเอง และผมกำลังทำได้ดีมากที่นี่ ส่วนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในแง่ของเงื่อนไขสัญญาที่สโมสร สามารถซื้อผมกลับไปได้ ผมขอย้ำว่าผมมีความสุขมากๆกับที่เบนฟิก้า ผมมีสัญญา ห้า ปี ผมเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมต้องการลงเล่น ต้องการคว้าโทรฟี่แชมป์กับเบนฟิก้า หรือแม้กระทั่งทีมชาติสเปน คือถ้าเกิดสมมุติแมนยูจะเซ็นกลับมาเนี่ย น่าจะต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับน้อง เพราะสาเหตุหลักๆที่ เด็กคนนี้ย้ายออกจากแมนยู ก็เนื่องจาก ทีมชุดใหญ่ไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงให้นั่นเอง แล้วก็เด็กมันร้อนวิชา เด็กมันอยากลงเล่น แยกทางกัน ในตอนนั้นนะครับ น่าจะเป็นผลดี กับทั้งสองฝ่าย แต่แมนยูเองก็กันเหนียวเหมือนกันนะ ทำเรื่องของเงื่อนไขในการซื้อกลับมา ซึ่งข้อมูลจาก record ของทางฝั่งโปรตุเกสนะครับ เขาบอกว่า แมนยูไนเต็ดมีเงื่อนไขในการซื้อกลับอยู่ที่ตัวเลข สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น แต่เงื่อนไขนี้จะสามารถใช้ได้จนถึงซัมเมอร์ ปี สองพันยี่สิบหก ทีนี้ในส่วนของเจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาสนะครับ ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเอริกเทนฮากประเมินแล้วว่า ยังไม่พร้อมในการขึ้นชุดใหญ่ ก็เลยให้ลงเล่นทีมเยาวชนไปก่อน ล่าสุด ผมไปลองเช็คข้อมูลนะ จากใน Twitter สายวิเคราะห์ที่เขาตามบอลเยาวชน คือเราไม่ได้ดูบอลเยาวชนอยู่แล้วไง เราก็ต้องไปอาศัยไปหาข้อมูลไปไล่อ่านอะไรต่างๆ ปรากฏว่า เออ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ เจ้าหนูแฮร์รี่อาร์มาสได้รับเสียงชื่นชม เล่นได้อย่างแข็งแกร่งในจังหวะการ invert เข้าไปข้างในแล้วพาบอลขึ้นหน้า ส่วนเกมรับที่ดูมีปัญหาเรื่องของการยืนตำแหน่งสมาธิอะไรต่างๆ ก็ดูปรับปรุงแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ ทีนี้โอกาสในการได้ขึ้นชุดใหญ่ คือท่านผู้ชมครับผมบอกว่าปีหน้ามันอาจจะฟังดูนานนะ แต่วันนี้มันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกาอีกแป๊บๆก็หมด ปีนี้แล้วอ่ะ แล้วก็ขึ้นปีใหม่ คงต้องไปรอในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง มารอลุ้นกันว่าโค้ชเจ๋งจะให้โอกาสอาร์มาสผลักดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่หรือเปล่านะครับ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวคอนเฟิร์มว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ปล่อยแฮร์รี่อาร์มาส แบ็กซ้ายดาวรุ่งอนาคตไกลวัย สิบเจ็ด ปีออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคม อันนี้ก็คอนเฟิร์มเลยนะครับว่าจะไม่ปล่อยนะ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งการกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description และปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ระวังของปลอมกันด้วยของแท้กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ ซึ่งผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้มี สาม สีให้เลือก สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเบรด ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง ไมเคิลคาริก ตำนานของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เคยเป็นอดีต กุนซือขัดตาทัพ ให้สัมภาษณ์นะครับ เขาพูดถึงอโมริมบอกว่ามันเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่มากๆ นี่คือสโมสรฟุตบอลที่น่าทึ่ง แฟนบอล มากมายมหาศาล และมีความคาดหวังที่สูงมาก แต่ก็นั่นแหละคือสถานที่ที่คุณน่ะอยากจะไปพิสูจน์ตัวเองกับสิ่งที่ดีที่สุด และในตอนนี้อโมริมอยู่ตรงนั้นแล้ว ผมคาดหวังในฐานะ แฟนแมนยูไนเต็ดว่าเขาจะทำได้ดี ครอบครัวของผม ตัวผม คนที่ผมรัก เราเนี่ยรักแมนยูไนเต็ดมากๆ ผมเลยหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ทีมมีนักเตะที่ดี และในคนในสโมสรก็ยอดเยี่ยม ผมหวังว่าเขาจะอโมริมนะ เขาจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วที่สุด ทีนี้มากันที่รายงานข่าวจากพอลจอยนะครับ สายข่าวโดยตรงของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยข้อมูลที่หลายๆคนก็ตกใจนะ <laughs> ผมว่าแฟนช่องน่าจะเห็นข่าวในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วแหละ ใน Facebook Facebook อะไรอย่างเงี้ย คือย้อนกลับไปในช่วง สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยมีกระแสว่าซาร่าอาจจะพิจารณาย้ายออกจากลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว เจเกนคอปก็ต้องมองหาตัวแทนซาร่า ปรากฏว่าพอลจอยนะครับให้ข้อมูลว่า เจเกนคอปมาดูสนใจอันโตนี่ ซึ่งในเวลานั้นกำลังทำผลงานได้ดีกับอาแจกอัมสเตอร์ดัม ฤดูกาลนั้นอันโตนี่ยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ถ้าเกิดผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ อันนี้คือช่วงร่างทองที่สุดแล้วของอันโตนี่ตลอดอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง ผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละ คือดีที่สุดแล้ว จนสุดท้าย ไมค์กอร์ดอนนะครับที่เป็นประธานกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป สามารถโน้มน้าวนะให้ซาร่าเนี่ย ขยายสัญญาอ่ะแล้วตัวซาร่าก็คุยกับเจเกนคอปด้วยแหละ ตกลงเรื่องของแผนงานกันได้ ปรากฏว่าซาร่าก็ขยายสัญญานะครับจนถึง สองพันยี่สิบห้า ในส่วนของอันโตนี่ช่วงซัมเมอร์นั้นก็ต้องรอจนถึงท้ายตลาด และเป็นปีศาจแดงที่ระเบิดคลัง คว้าตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นสถิติประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ ลำดับที่สองนะ ลำดับที่สองต่อจากพอป็อกบานะครับก็แมนยูไปเซ็นมาร้อยล้านยูโรข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับช่วงนี้แมนยูก็นอกจาก ดิวแบ็ก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาศูนย์หน้าตัวเป้าก็มีไม้อ่านเป็นระยะระยะเหมือนกัน รายงานจากเอมาติโน่นะครับที่เป็นสายนาโปลี สื่อฟากอิตาลี ให้ข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ หรือราวๆ สามสิบ ล้านยูโร และก็แถมอาจารย์ดูโจซัวเซิร์กซี ให้กับนาโปลีพิจารณานะครับ ในการขอซื้อตัว วิกเตอร์โอซิมเฮนซึ่งปัจจุบันโอซิมเฮน ย้ายไปอยู่กับกาลาตาสลายก็มีปัญหาปัญหาเป็นเรื่องราวดราม่ามหากาพย์ในตอนนั้นสุดท้าย โอซิมเฮนก็ความสัมพันธ์เนี่ยแตกหักกับบอร์ดบริหาร มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยไล่เอเย่นที่ดูแลเรื่องของผลประโยชน์การเจรจาของตัวเองออกไปนะครับเปลี่ยนเอเย่นในตอนนั้นนะนะ เจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในซาอุสุดท้ายก็ไม่ได้ไป มีข่าวโยงกับเชลซีผมนึกว่าจะมาเชลซีนะสุดท้ายก็ไม่ได้ไปแล้วก็ไปลงเอยด้วยการยืมตัวอยู่ที่กาลาตาสลาย นี่ล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติผมเพิ่งเห็น ในยูโรป้าลีกนี่ยิงสเปอร์ได้อยู่เหมือนกันนะ โอซิเมนนะครับเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่เอริกเทนฮากต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าคือตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของแมนยูคือแฮร์รี่เคน แล้วก็โอซิมเฮน สรุปคือไม่ได้นะครับทั้งเคนแล้วก็โอซิมเฮนไปลงเอยกับลาสบูธฮอยลุนแทน ตอนนี้กลับมามีข่าวโยงกับโอซิมเฮนอีกแล้วค่าฉีกสัญญาปัจจุบันของโอซิมเฮนนะครับลดลงมาเยอะมากจากในอดีต เหลือราวๆหกสิบสามล้านปอนด์ ซึ่งแมนยูตามข้อมูลจากสื่อเจ้านี้นะสำนักนี้ที่เขาบอกว่าจะยื่น ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราวๆสามสิบล้านยูโรแถมอาจารย์ดูเซิร์กซีไปให้นาโปลีเนี่ย ก็ต้องฟังหูไว้หูอย่างหนักหน่วงนะคือนาโปลีเนี่ยมีพี่ตู้อยู่แล้วไม่เมื่อกี้ผมจะบอกพี่ดูมีพี่ตู้ลูกากูอยู่แล้วอ่ะแล้วแถมมีกองหน้าเงา อีกคนหนึ่งอย่างสกอตแม็กโทมิเน่อีก เออจะเอาเซิร์กซีไปเหรอไม่รู้เหมือนกันนะแต่เซิร์กซีเนี่ยมีข่าวย้ายทีม บ่อยมากนะครับ เพิ่งเซ็นมาเองในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากองหน้าเบอร์ เก้าจุดห้า เรา ต่อไปนะครับมากันที่เรื่องของโยเคเลสกันบ้าง ล่าสุดนะครับก่อนเกมที่สวีเดนจะพบกับอาเซอร์ไบจาน ข้อมูลจาก Manchester Evening News เปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดได้มีการส่งแมวมองสเกล ไปติดตามนะครับเช็คฟอร์มการเล่นของโยเคเลสเอาจริงๆไหม ไม่ต้อง Manchester Evening News รายงานหรอก แฟนบอลอย่างเราก็พอจะคาดเดาได้ว่าสโมสรก็ต้องส่งสเกลแมวมองไปเช็คฟอร์มอยู่แล้วและรวมถึงทีมอื่นๆด้วย ซึ่ง ไปดูเกมนะครับที่สวีเดนเอาชนะสโลวาเกีย สองหนึ่ง วันนั้นโยเคเลสทำผลงานยิงหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ปรากฏว่า เกมนัดต่อมาของสวีเดน ที่เจอกับอาเซอร์ไบจานนะครับโยเคเลสยิงไปสี่ลูก พาสวีเดนถล่มไป หกศูนย์ นะครับแนวรุกของสวีเดนชุดนี้นี่น่ากลัวมาก โยเคเลส คูลูเซฟกี้อามีอีลังกาด้วย อดีตตัวจี๊ดของเรา แล้วก็อีซัก นี่มัน Fantastic Four สวีเดน generation รุ่นใหม่ชัดๆเลย ในส่วนของโยเคเลสนะครับ ทำคนเดียวสี่ดอกเน้นๆเท่ากับว่า นับรวมทั้งหมด ในนามสโมสรแล้วก็ทีมชาติเจ้าตัวลงเล่นนะครับยี่สิบสี่นัด ทำไปสามสิบสองประตูกับอีกแปดแอสซิสต์โอ้โห สามสิบสองประตูกับอีกแปดแอสซิสต์ เล่นไปแค่ยี่สิบสี่นัด มึงจะยิงกี่ลูกเนี่ยผลงานของเจ้าตัวณปัจจุบันเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยจำนวนเก้าประตูนะครับส่วนใน ซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ ลงเล่นไปสิบนัดทำไปสิบหกประตูอันนี้เรามาแยกย่อยสถิตินะ สิบนัดยิงไปสิบหกประตูแล้วก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมของเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงเล่นไป สี่นัดทำไปห้าประตู แล้วก็ปัจจุบันเจ้าตัวนั้น เป็นนักเตะที่ทำประตูรวมได้มากที่สุดบนเวทีลีกท็อปของยุโรปในปฏิทินปี สองพันยี่สิบสี่ คือยิงได้มากที่สุดแล้ว ก็สำหรับโยเคเลสนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่แปดสิบสามล้านปอนด์ถึงแม้จะมีข่าวว่าลิสบอนพร้อมปล่อยถูกกว่าค่าฉีก หกสิบสามล้านปอนด์แต่ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดนักเตะยิงยิงได้เรื่อยๆยิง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 เผลอๆ มันอาจจะมีการยื่นบิดประมูล ซึ่งค่าตัวเนี่ยมันจะไม่แพงกว่าค่าฉีกจะไม่แพงกว่า แปดสิบสาม ล้านปอนด์แต่มันน่าจะอยู่ใน rate ประมาณตั้งแต่ขั้นต่ำอ่ะ หกสิบสาม ถึง แปดสิบสาม ล้านปอนด์น่าจะอยู่ประมาณนี้ สโมสรที่อยากได้ตัวโยเคเลสก็ต้องแข่งกันยืน bid แล้วก็ เกลี้ยกล่อมนักเตะใครดีใครได้ อายุ ยี่สิบหก ปีคือมาปุ๊บแล้วคือพร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าตัวจะ เก็บข้าวเก็บของนะครับย้ายมาอยู่กับ อดีตเจ้านายนะ <laughs> หรือเปล่านะจะมาลำบากด้วยกันหรือเปล่า โค้ชเจ๋งบอกสิทธิ์ผมสิทธิ์ผม แม่ถ้าดีใจมันเท่เหลือเกินวะ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมลาสมุทฮอยลุน ก็จากเกมล่าสุดที่เดนมาร์กเสมอกับเซอร์เบียฮอยลุนเนี่ยไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะครับ เท่ากับว่าเจ้าตัวจบสถิติในการเล่นกับทีมชาติเดนมาร์กปีนี้ เล่นไป สิบสอง นัด ยิงได้ศูนย์ประตูกับอีกศูนย์แอสซิสต์ ซึ่งประตูล่าสุดที่ยิงให้กับทีมชาติเดนมาร์กเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนะครับเป็นการยิงใส่ซานมาริโน ก็นี่ถือว่า เป็นฟอร์มการเล่นที่เริ่มโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน จากต่างประเทศนะครับแฟนบอลเดนมาร์กเขาก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะเพราะว่า จะบอกว่าเดนมาร์กไม่มีตัวป้อนไม่มีตัวจ่ายมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยหาจังหวะได้ง้างเท้ายิงคือไม่ได้เลยนะแล้วแถมไม่ยิงประตูไม่แอสซิสต์ มาปีหนึ่งแล้วอ่ะก็ได้แต่ตั้งความหวังนะผมก็ยังคงเชื่อมั่นในลูกรักโนหนึ่ง ของช่องเราว่า เขาจะมีอนาคตที่ดี ในยุคใหม่ของรูเบน อโมริมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสจะดูเอียงไปทางแรดฟอร์ดหน้าเป้าผมก็ยังไม่ไม่เชื่อนะ ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะกลับไปยิง ยี่สิบสามสิบ ประตูได้ คือถ้ายิงได้ก็ติด top four แค่นั้นแหละ <laughs> แต่ก็คงจะไม่ได้ลุ้นแชมป์เขาได้ประมาณนี้เพราะถึงมีนาเมษาเขาไม่เคยปรากฏตัวออกมาให้ผมเห็นเลยนะเขาจะหาย หายจ่อยเข้าป่าตลอด อืม โอเคแต่ถ้าเกิดยิงได้มันก็ดีแรดฟอร์ดอ่ะ ทีนี้กลับมาเรื่องฮอยลุน คือผมก็ยังเชื่อว่าฮอยลุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จ กับแมนยูในยุคใหม่ของอโมริมได้อยู่นะเพราะเขายังอายุน้อยอยู่แล้วก็ หวังว่ามันจะเป็นไปตามที่คิดแต่ถ้าเกิด จบฤดูกาลนี้ฮอยลุน ยังไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่อโมริมแล้วก็แฟนบอลแมนยูไนเต็ดรวมถึงบอร์ดบริหารคาดหวัง จำนวนเม็ดเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ที่ทุ่มเงินซื้อมาจากอัตแลนตาเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเจ๊งกระบงนะครับ แล้วก็แมนยูต้องลงตลาดซื้อศูนย์หน้าตัวเป้ามา คือซื้อมาแพงอะถึงแม้จะอายุน้อยแล้วเราก็เข้าใจนะครับ ว่าต้องให้เวลาเด็กอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดมันต้องรออีกแบบปี สอง ปีเราจะรอกันไหวไหม และแถมตอนนี้แมนยูก็มีข่าว นอกจากโอซิมเฮนที่เริ่มมีกระแสมาเหมือนกัน โยเคเลสเนี่ย อยู่ในกระแสหลักตอนนี้เลยว่าแมนยูอยากได้ตัวมาก ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็เกม FC Online สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้มีตำนานไอคอนแกเรตเบลเข้าเซิร์ฟ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน ลิงก์โหลดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง เกม FC Online เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ